Bye, ส,ส,ส,บ,สบา,า, 9, บสา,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 ายดยนนใใาีพี่น้องสบายดีทุกคนตอนเช้าวันนี้ก็พบกับปัใจัยชมบอลเราตัวไหนคือเก่าพี่น้องนี้ก็สีมากระจ่างเนาะก็มีเอฟซีถามเข้ามาหลายหลายเดี๋ยวจะหน่อย่ัจจัยเฉยมาตอบนะถึงได้ใช่สิมาตอบเลยวะคือปัใจได้ลงคลิปหนึ่งไปเนาะคลิปนี้แหละพี่น้องคลิปนี้แหละที่ ใส่เงินใบลอยไปซื้อของในตลาดหรือซื้อในเล้าในชนบทนี่คนใช้หับเงินบาทบ่อแต่ว่าคนเทน,น้ำประเจรจก็เฮ็ดไปแล้วแหละบางทียังเหลือยังเหลืออีกใส่ใบแบ่งยี่สิบประเจรย,ยังไ่เค,งงเคยลองจักเทือพี่น้องบ่ออีกยังไ่เคยลองจักเทือกบ้าคนเะสียอาบ่อนะแจิกาสีมาตอบคำถามมันคือคือเอฟซีเขาถามมาว่า สินค้าในลาาแพงแพ้่บรหรือว่าแพ่งอีหลีทราบ่ัจจไล่เบื้องเนาอกับแพงแพงกว่าอยู่ไทยอยู่ลายลายเติบอยู่เน่ก็คือหนึ่งกับสินค้าอาจจะผ่านผ้าสีเนาะคือบัจจไปซื้อสบู่เป็นเน็ตสบู่เป็นเน็ตอยู่ไทยเพิ่นว่าก้อนหนึ่งมีแต่ประมาณสามสิบห้าบาทนี่บอประมาณนี้แหละซาเอีได มาคนะอมเมนต์ในคลิปตัวพี่น้องคลิปนั่นเนาะพน mm hmm. ว่าสินค้าในลาวแพงแท้และอีกอย่างเพิ่นไปเที่ยวลาวพนว่าสินค้าแพงอีหลีเด็วก็สีมาสาเหตุเป็นยังคือแพงเนาะหรือแพงแท้บ่เนี่ยหัใจกะปิดพนหนึ่งมาเป็นยังคือบ่อยากเฮ็ดคลิปนั่งเว้าวไปนีก็คือเว้าบ่เก่งอากาศเรื่องอายก็บ่อายดอกพี่น้องแต่ว่าว่าบุกเกงเฮา เนื้อหาของเฮามันบบเพียงพ่อในการเท่ามาว่าความห่วเฮาบบหลายนะพี่น้องเขากับสิมาว่าเท่าที่เฮาบ้าได้สิมาตอบคาถามเท่าที่เขาตอบได้น้อพี่น้องคือว่าเนาะสินค้าในล่านี้ส่วนหลายกับสีนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทยหรือเวียดนามแล้วก็มีจีนนำแล้ก็มีหลายๆประเทศอยู่แต่ว่า ลักลักอลีกะทราบว่าสินค้าที่เราใส่แบบประจําวันอ์อิลีบอ่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคกับส่วนร้ายกันทําคํ้ามาจากไทยคือปัจจัยใส่เป็นบอกว่าจะเปน็นแฟบเป็นสบู่อย่างกันร้ายหลายอย่างเนาะพี่น้องแพงแท้บอซาอันนี้คือประสบการณ์จริงนะที่ประจัยเคยไปอยู่เมืองไทยนั่นแหละคือเรื่องเหตุใดก็ตามเนาะไปทํางานหรือไปเที่ยวหรือไปอย่างก็ตามก็คือ สินค้าในไทยมันก็จะถือกว่าถือกว่ามันก็มีปัจจัยของมันเป็นยังสินค้าอยู่แล้วคือแพงกับมันมีปัจจัยของมันก็ขึ้นเกี่ยวเรื่องกับภาษีภาษีนี่แหละภาษีการนําเขา้าการเอาสินค้านําเข้ามาคับแพงเกือบเท่าโตพี่น้องคือยกตัวอย่างเนาะน้ำน้ำเป๊ปซี่เนาะน้ำอัดลมนี่กวดหนึ่งสิบบาทยู่ไทยเนาะ กันมาฮอนล่าปุ๊บกับแม่ตกอยู่เศาบาดเศาบาดกับคือทบครึ่งเราประเภทน,น้ำอันร่ำแต่ว่าสินค้าบางบางย่างกับเท่าละสามเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์บางย่างกับครึ่งทบครึ่งนะครึ่งต่อครึ่องอะไรพี่น้องแล้วมันยังมีอันอันหนึงน่งเนาะที่ FC เอฟซีฮามาคอมเมนต์ว่าไปเที่ยวอยู่เล่าเลพายพยายามข้เขาไปกับคนล่า สื่อของสื่อย่างแต่กะเพิ่นยังหูว่าเป็นคนไทยแล้วกันคือพยายามเอิ้นให้มันเกินนะะเกินราคาจริงก็คือตัวนี้เนาะผู้ที่เฮ็ดบ,บน้นกะนสาเหตุที่แรกๆกับเมียนมีปัจจัยแรกก็คือเห็นว่าเขามาเที่ยวมายังเลยคิดว่ามีเงินมีเงินก็นเลยอยาก จโะโกงนั่นแหว่าง่ายๆก็คือโงงกงนั่นหละกะเฮต้าที่มั่กับดีน้องพี่น้องมันกกบเพื่อนชิมาตแต่สายเพื่อนชิมาเที่ยวหรือมา่ยังกบถ้าในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องเสมอภาพบ่าว่าคนล่าคนต่างศาต์หรือคนไทยก็ต้องมีชิดเท่าเทียมกันน้องพี่น้องเรื่องสื่อของโบแมนเสว่าเพื่อนมาจากเมืองนอกแล้วขายให้พเพื่อนแพงมันกับ,บุถืออันนี้ก็หดายเห็นอกเห็นใจเลยพี่น้องเล้อกะอันนี้กับ ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่พ้นจัดการนองประจกระว่าลายบบได้อันเรื่องนี้คือยกตัวอย่างเนาะคือเขาไปเที่ยวในสถานที่อย่างไห,หนทั้งนึงกระตมคนล่าเท่านั้นคนต่างชาติต่างชาติเท่าน,นี้กับสรับว่าใจเองเนาะสำหรับตัวว่ใจเองกับบุคคลสีมากปันใดแบบนี้มันเป็นแบบ ว่าเรื่องการเอาเปรียบกันหลายเรื่องเอาเปรียบไปใจกับโมมักอยู่แล้วนะบมมักอยู่แล้วเป่าลายกันแล้วเชสิขาวม,มาอันนี้สินค้าในลาานีกเนาะพี่น้องคือสินค้านำเขา้าจากไทยนี่นำเข้าจากไทยมาเลาานี่ส่วนหลายแม่นเน้นคุณภาพ คุณภาพก็คือสินค้ามันจะอาจจะแพงยูกตัวอย่างคือเป็นเสื้อผาซะเสื้อผาเสื้อผาเราก็ต้องไปถามว่าเสือตัวนี้นมาแต่สเพื่อว่าเป็นของไทยเด้อของนําเขามาจากไทยถือว่าราคาแพงถือว่าเป็นของดีพี่น้องแต่ว่าราคามันก็จะเกินจริงอยู่เพราะว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเลยยังไลาย่างแพงกว่าแล้ว ก็มีเอซคนหนึ่งนอถ้าว่าเบิงงคลิปนี้กับมาคอมเมนต์นเดอที่ว่าอยากมาซื้อที่ดินอยู่ล่าอยากใส่ชีวิตแบบเราเล่าแต่ว่าได้ยินว่าค่าคงสีบยู่ล่ามันมันสูงกว่าอยู่ไท้กะอันนี้กะก็สรุปแล้วกับแม่นแม่ามจริงถ้าว่าคือประจัยคือเคยอยู่เมืองล่าเลยเนาะ ก็เลือกซื้อแบบข้องที่จําเป็นที่สุดพี่น้องจาเป็นที่ต้องใส่ที่สุดเข้าใจก็เลือกแบบนั้นคือตัวอย่างแฟบสบู่มันก็เลี้ยงบะได้ถึงจะแพป้งเขาก็าซื้อแต่ว่าเครื่องยุ่ของกินนี่ไปตลาดยุ่กับบางเทื่อบางโอกาสนะนะกลับไปบางเทื่อกับหาอยู่หากินหาเห็ดหาหอนตามบ้านนั่แหละพ่อได้หาอยู่หากินเอาแบบนี้เอาก็ะซียู่รอดการหาเงินมันก็นย,ยากๆกหน่อยถ้าว่า ทรัพย์สินเขามีเพียงพ่อแล้วเขามาลงทุนมาลงทุนในเล่าแล้วเขาก็อาศัยใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในเล่านี่กัไปต่อได้พี่น้องที่แหละอันนี้ก็เป็นคําแนะนาเล็กๆน้อยๆเนาะปัะจัยกับเป็นคนเว้าบกเก่งละ่ะแต่ก็อยากเว้าคือว่าแะไรพี่น้องเนาะสินค้า กับมันก็ว่าบนแน่นอนเนาะคือผงสุรศนี่อยู่บ้านว่าใจนี่ถุงนึงเท่าไหร่บาโอ้เจ็ดพันเจ็ดพันขีมังคตกอยู่เกือบมันก็ะสามสิบกว่าบาทนุ่มสิบบาทกับอยู่ไทยสิบบาทอยู่พี่ก็ยี่สิบบาทกับสรุปง่ายๆก็แพงอะไรพี่น้องเท่ากับเขาใจเนาะคือแบบสินค้าเขานำจาก างประเทศเขามาเย่าบอกว่าเป็นชนใหญ่นะเกณฑ์นชนใหญ่เลยนะแต่ก็เขาเคยใช้ชีวิตแบบนี้พอเพียงแบบนี้อยากแนะนํานักท่องเที่ยวหน่อยนึงเนาะที่อยากมาเที่ยวเล่าก็ก็คือแบบเรื่องในจุดนี้ก็ต้องเขาต้องนำพบปั่นได้เขาต้องเขาจังมาได้นะพี่น้องคำว่าเขาแบบ มุดกับเพ่งก็อยากจให้ศึกษาก่อนน่อยนึงก่อนจะเดินทางก่อนจะเดินทางมากอบอกเรื่องที่อยู่ที่ภาคก็คันว่าแต่อันนี้เลยพี่น้องที่อยู่ที่ภาคนี่เพื่อนว่าอยู่ฝั่งล่าบอกเพ่งว่าสิเป็นห้องหรือโรงแรมอย่างงี้มันนะบอเพ่งคืนหนึ่ง ก็คือง่ายกับโบแพ่งอะไรแต่ว่าค่าของซีบมันแพร่งคือกับเขาอีหยังนี่มันจะจะพแพงเนี่ยแพงกว่าอยู่ไทยโย่เคยซื้ออีหยังอย่างหนึ่งนะพี่น้องที่ว่ามันตัางกันหลายเคยซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือนี่แหละ แต่ก็เอาเราไปสร้างในลาซาดา้าลาซาด้ามันที่มีหมดลดราคาหรือ,อยังนะแต่ว่าซื้อในร้านขายเคยซื้อมันก็จิถือกว่ามันก็จิมีโปรโมชัม่นียังหลายกว่าอีกอย่างก็นเนาะคือของนําเขามากมันก็อยู่ในไทยอยู่แล้วถึงเพิ่นจะนํามากแต่ว่าเพิ่นมันนํามากหลายอันนี้ก็มีอยู่คือบานชนบทคือบ่ใจอยู่ก็แห้งแพงบางพื้นที่กัให้ถือแน่มีแต่บัตรเติมเงิน พราเติมเงินนี่ถือเพราะว่าสิบพันก็สิบพันสี่สิบบาทก็สี่สิบบาทมันดีแต่แนวนี้แหละบอเมนว่าสีม,มาบ่าว่าสินข้านนี่เราเพ่งเวออันนั้นบอเมนต์เลพี่น้องก็ยังห้พี่น้องฟังจนจบก่อนก็คือพิจารณาเอานะพี่น้องเนาะก็คือยังห้พี่น้องเฮ่าเบิ่งเพื่อเป็น ความหูศึกษาซื้อชื่อทาพิษกะทิมไปนะถ้าถือกะเอาไปนำใส่พี่น้องปรใจกระถาฝ้ายังพิษผ่านไปกระตกขอโทษขออภัยน้ำได้พี่น้องเล่าไม่นาที่นี้ก่ถ้าถือใจก็ยืนกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนําเพื่อสิบบพผัดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องและเป็นกำลังใจให้ปรใจในการให้คลิปต่อไปครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคน